สวัสดีครับ ผมนายพัชระเพิ่มพูนครับ สาขาสมองกลฝังตัว ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สาม ครับ ผมเป็นตัวแทนกลุ่มของโรงเรือนอัจฉริยะนะครับ ซึ่งโรงเรือนนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาปฏิบัติงานระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ครับ โครงการนี้เป็นโครงการโรงเรือนควบคุมการปลูกผัก โดยการนำระบบสมองกลฝังตัวหรือ Embedded System มาใช้ในการควบคุมเกษตรภายในร่ม ให้เหมือนให้เจริญเติบโตเหมือนการปลูกพืชกลางแจ้งครับ กลุ่มผู้ใช้งานก็จะเป็นกลุ่มที่อยากจะปลูกพืชผักทำการเกษตร แต่ว่าพื้นที่ไม่อำนวย เช่นแสงแดด หรือว่าคุณภาพดินครับ แนวความคิดได้มาจากการปลูกพืชในร่ม ให้มีประสิทธิภาพได้เหมือนการปลูกพืชกลางแจ้งครับ โครงการนี้ครับจะประกอบด้วยโรงเรือนครับขนาด หกสิบคูณหกสิบคูณหนึ่งร้อย เซนครับ ไฟ แอล อี ดี จำนวน สี่ ดวง เซ็นเซอร์วัดค่า พี เอช อุณหภูมิ และค่า อี ซี ครับ โดยค่า อี ซี ครับเป็นการวัดค่าอิเล็กทรอนิกส์ทางน้ำครับ เพื่อให้ไม่เกิดผลกระทบต่อพืชครับ โครงงานนี้ครับจะมีการวัดค่าอุณหภูมิ ค่า พี เอช และค่า อี ซี ครับ ซึ่งค่าที่ได้จะถูกแสดงค่าบนเว็บไซต์ โดยที่ค่าเหล่านี้สามารถนำไปใช้ในการควบคุมค่า อี ซี ค่า พี เอช เพื่อให้พืชผักมีคุณภาพที่ดีขึ้นครับ และง่ายต่อการควบคุมครับ การนำไปต่อยอดก็จะเป็นการนำค่า อี ซี และ พี เอช ให้สามารถควบโรงเรือนควบคุมได้เองครับ โดยการที่มีการเติมสาร A และสาร B ในการควบคุมค่า อี ซี แล้วก็มีการเติมสารกรดไนตริกเจือจางในการลดค่า พี เอช ครับ แล้วก็จะมีการควบคุมปริมาณน้ำโดยการเติมน้ำเข้าไปครับ ในการเติมปริมาณน้ำก็จะช่วยในการลดค่า อี ซี หรือเพิ่มค่า พี เอช ได้ด้วยครับ จะช่วยในการให้ผักมีประสิทธิภาพในการเติบโตมากขึ้นครับ ขอขอบคุณอาจารย์ชาติไทยครับ อาจารย์ปันธิตา อาจารย์เดชา แล้วก็นายกฤตนัย ขอบคุณที่ช่วยในการให้คำปรึกษา แล้วก็ให้ให้คำแนะนำที่ชี้แนะแนวทางในการทำโครงงานนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกเพื่อนๆในกลุ่มที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็คอยให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ ช่วยออกแนวคิดครับ